ค่ะทุกคนพี่จูนนะคะ วันนี้เราจะมาแกงอ่ะแกงคั่วหมูใส่ลูกกระเจี๊ยบนะคะ เครื่องปรุงส่วนผสมก็จะมีหมูนะคะ หมูสามชั้น แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะโหระพาพริกสด แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ ต่อไปเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะคะ พริกแกงคั่วค่ะ พร้อมกะปิ น้ำตาล ชูรส แล้วก็รสดีนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือเราต้องมี กะทิสดนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ หอมกะทิค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็อันดับแรกนะคะ เอากะทิลงไปใส่ก่อนนะคะ ใส่พริกแกงลงไปผัดนะคะ ให้แตกมันนะคะ นี้เราก็เติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปได้ค่ะ เรามาปรุงนะคะ เติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ชูรสนะคะ รสดีนะคะ ใส่ตามใจชอบชิมให้ออกเปรี้ยวหวานนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หมูลงไป เติมหมูลงไปได้เลยค่ะ เมื่อน้ำกะทิเดือดแล้วนะคะ หั่นพริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ เตรียมใส่งั้นเราก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปค่ะ ใส่พริกสดลงไปนะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่ไปได้เลยนะคะ พริกชี้ฟ้า สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาตบท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ ใส่โหระพาลงไป เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบโหระพาวางบน เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วสำหรับเมนูวันนี้นะคะ คั่วหมูใส่กระเจี๊ยบนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับนี้สวัสดีค่ะ